พาเที่ยวสวนน้ำเดอะรีสอร์ทแอทสวนผึ้งค่ะ ที่นี่นะคะเขาก็มีหลายโซนมาก วันนี้นะคะ เราก็มาพักกันหนึ่งคืนนะ คือหนึ่งคืนอ่ะไม่เพียงพอกับการเที่ยวเลยจริงๆ อันนี้เรากำลังจะเดินไปสวนน้ำโซนของเด็กนะจ๊ะ คือแบบมีที่ถ่ายรูปโคตรเยอะเลยอะแกเยอะมาก เด็ก happy มาก อันนี้ลูกฉันเองดูตูดสีหน้าตีมากเลย อันนี้เนาะก็จะเดินไปโซนสวนน้ำที่มีอ่ะสไลเดอร์เด็กนะ แล้วเดี๋ยวมันจะมีโซนทะเลเดือดด้วย เดี๋ยวรอดูเลย ไปครับ อันแรกก็จะเดินชิมลางก่อน สำรวจพื้นที่ก่อนเป็นยังไง อ่า นี่ก็ขึ้นแล้วจ้ากำลังจะไปสไลเดอร์ละ สไลเดอร์แรงมากเลยเพราะว่ามันเปียกน้ำอ่ะ ต่อไปโซนทะเลเดือด ตอนแรกก็คิดว่าเขาไม่เปิดเว้ย แต่พอเปิดเท่านั้นแหละโอ้โหเดือดจริง
ให้พ่อลงไปปะ
ดูดิ
พ่อมาแล้วแม่รออยู่
อันนี้กลับมาที่น้องสไลเดอร์อีกแล้ว รถแรง เดี๋ยวดูนะ ปัง <laughs> น่าเสียเลย ดูสิ แล้วมันก็ทำแกล้งฟอร์มทำเป็นคานเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
รถแรง
เล่นต่อไปค่ะ นี่มาถึงโซนน้ำพุกันแล้วค่ะ วิ่งมันสนุกมาก ประหนึ่งว่าสวนน้ำนี้เป็นของฉัน
ตูดอย่างเด้งอ่ะ
โลกนี้มีแค่ฉัน
ตูดอย่างเด้งอ่ะ
จะบอกว่าเนี่ยคือการแบบได้เล่นน้ำครั้งแรก เข้าสวนน้ำครั้งแรกของลูกชายเราเลยนะ สองขวบครึ่งแล้วอะ เพิ่งจะเคย ก็เลย happy มากเลยแก มาเที่ยวครั้งนี้แบบโคตรคุ้มเลย อืม วิ่งวิ่งวิ่งไปจ้ะ วิ่งแบบพี่ตูน เรามากันสามคนนะ ไปเที่ยวที่ไหนโซนไหนก็ต้องหิ้วไปอย่างงี้ อันนี้ก็เป็นโซนทะเลนะ ทะเลเทียม มีหลายโซนเวอร์ ดูดิ ใหญ่เหมือนกันนะคะ โซนตรงเนี้ย แต่เราไม่ได้ลง อันนี้ก็จะมีสไลเดอร์แบบที่มันเล่นลงห่วงยางมาค่ะ นี่มีสไลด์แบบยาวๆ ยาวๆ ไปลงตรงนู้น สไลเดอร์นี้น่าเล่นมาก อ่ะ มาถึงโซนตรงด้านหน้า อันนี้น้องพลอยืนได้ กำลังจะพาลงไปเดินในน้ำลึกครั้งแรก การมาเที่ยวที่นี่คือคุ้มมากๆ คุ้มสุดๆ อันนี้กำลังจะขึ้นไปเล่นสไลเดอร์ สไลเดอร์น้ำครั้งแรก ตอนแรกก็คิดว่าจะกลัวแต่ที่ไหนได้ชอบมากเลยค่ะ อยากแนะนำให้ลองไป คือเที่ยวหนึ่งวันอะไม่ ไม่พอจริงแก เลิศ ไปเลย